สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะคะ เมนูข้าวผัดนะคะ จากข้าวสวยเย็นๆ หลายคืนแล้ว เอามาอุ่น อุ่นเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเตรียม การผัดข้าว ข้าวผัดไข่นะ ตั้งกระทะ น้ำมันยังไม่ร้อน กำลังร้อนนะ ใช้เตาแก๊สนะ กระเทียม เปิดเครื่องปั่นอากาศก่อนนะ ก่อนที่น้ำกระเทียมจะฉุน ใช้ระบบทุบเอานะ ทุบหัวหอมและกระเทียมใส่กัน ตอนนี้กำลังผัดกระเทียมและหัวหอมนะ ต่อไปก็เอาไข่ลง ไข่ตอกใส่ถ้วยแล้วก็ตีให้แตกก่อน โอเค ปกติไม่ตีค่ะ หนูใส่เลย ไข่เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะ ข้าวลง ปึ๊บ นี่ ข้าวสวยนะคะ ข้าวสวย กินไม่หมด เก็บใส่ตู้เย็นไว้มันแข็งมาก ไม่ใส่เนื้อหมูป่ะพี่ลี
ไม่ได้ใส่ ข้าวผัดไข่ธรรมดาใช่ไหม
จ้า ข้าวผัดไข่ธรรมดา แต่หนูเอาเนื้อหมูมาอยู่นะ
เออ เขาไม่ได้ใส่
อ๋อ ไม่ต้องใส่นะ
เอาไอ้นั่นใส่แทนได้ไหม กุนเชียง
ได้ เป็นขั้นตอนไม่ใส่หมูนะคะ เพราะว่าทำเป็นข้าวผัดไข่นะคะ
ซีอิ๊วขาวใส่น้ำมันหอย
โอ้ เติมซีอิ๊วขาวแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง
นี่นะ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย
โอ้ น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ ซอสหอยเนาะ ซอสหอยนางรม
เออ
ต่อไป
แล้วก็โรยน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึง
เพื่อให้ข้าวมันเกาะ ให้ข้าวมันร่วน
โรยน้ำตาลนิดนึง หันมาด้านนี้ หั่นกุนเชียง เอากี่ชิ้นคะ สองชิ้น ทำกุนเชียงค่ะ
ทำข้าวผัดกุนเชียง
เอาหั่นกุนเชียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาไปใส่หม้อกัน
เราจะใส่นี่นะใส่คนอร์ไหม
ใส่ค่ะ
ใส่ คนอร์ใส่เนื้อ
ยังไม่นัวเต็มที่ ใส่เครื่องปรุงไปกัน เครื่องปรุง
ให้อร่อยต้องใส่คนอร์ แล้วเราจะไม่ใช้ชูรสแล้ว
ข้าวมันก็จะเป็นข้าวเละหน่อยนึงเพราะเพื่อนหุงเละ เขาตั้งใจหุงเละ จริงๆต้องเป็นข้าวไม่ข้าวแข็งๆเนาะ
อันนี้จะใส่กุนเชียงแล้วค่ะ
โอ้ ใส่กุนเชียงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจากกุนเชียงก็ออกมาอีกนะ ผัดไปเรื่อยๆนะ ชิมดู ว่าอร่อยก็เอาเลยเหรอคะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งกุนเชียงก็สุกแล้วใช่ไหม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ลองชิมดู
โอเคค่ะ ได้กลิ่นควันไฟเล็กน้อย ผัดแห้งๆนะคะ ข้าวแฉะๆก็ทำเป็นข้าวแห้งๆได้ มาค่ะมาค่ะมาผัดกินข้าวผัดกุนเชียงด้วยกันนะคะ ได้ประมาณ5 จานได้นะ โอเค ขอบคุณนะคะ เชฟพิลีค่ะ ปั่นอากาศออกเรียบร้อยนะคะ
หอม หอมอยู่ยัง
มาชิมด้วยกันค่ะ อร่อยแน่ๆแค่คุณทำนะคะ ข้าวผัดง่ายๆข้าวผัดไข่กุนเชียง เซิร์น